เขาจะติดต่อกลับมาไหม วันนี้เราจะมีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมดสามกองนะคะ ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆ และมองไปที่กองไหนที่คุณสะดุดตามากที่สุด กองนั้นคือคำทำนายนะคะ กองที่หนึ่งจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ กองที่สองจะเป็นไพ่สำรับนี้ และกองที่สามจะเป็นไพ่สำรับนี้ ให้คุณมองไปกองที่คุณรู้สึกว่ากองนั้นดึงดูดใจ และเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่านี่คือการทำนายโดยรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อะไรดีก็รับไป อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวณชาจะเริ่มจากกองที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตเก็บสำรับอื่นก่อนนะคะ โอเคค่ะ เราเริ่มจากกองแรก เขาจะติดต่อกลับมาไหม ระยะเวลานะคะ ขอเป็นภายในไม่เกินสามเดือนนะคะ มีการบล็อกกันไปหรือเปล่านะคะ มีไพ่ของการปิดกั้น ถ้าไม่ได้บล็อกก็คือช่วงนี้เหมือนไม่ ไม่ได้พูดคุยกันเลยนะคะ ยังคิดถึงกันอยู่ อืม กองนี้รู้สึกว่าจะยังมีในเรื่องของเวรกรรมโยงกันอยู่นะเนี่ย โอเคค่ะ ใต้สำรับเป็น อ่ะ High Priestess นะคะ โอเค ถามว่า อ๋อ โอเค ขอแจ้งพลังงานก่อน จะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ แล้วก็จะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุลมนะ เอ่อ เมถุนตุลกุมนะคะ จริงๆตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ สามารถที่จะดูได้ทุกคนนะคะ ถามว่าแนวโน้มความรู้สึกเขาตอนนี้นะคะ ถ้าถามว่าเขาลืมคุณหรือยัง เขายังไม่ได้ลืมคุณ เขาก็ยังมีคิดถึงคุณอยู่ มีความสับสน ใจเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะให้มันจบกันไป และก็เลือกที่จะเดินหน้า เดินหน้าไปเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง หรือบางคนก็คือเดินหน้าไปในลักษณะที่ว่าขอใช้ชีวิตอิสระยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดหรือจริงจังกับใคร คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูง แล้วก็รักอิสระ แล้วก็ยังอยากที่จะใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆ ดังนั้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ในใจของเขาบอกเลยว่าเขายังไม่พร้อมจริงๆ เขาอยากที่จะโสดน่ะ และทีนี้ในส่วนของถ้าคุณถามว่าเขาคิดในเรื่องการกลับมาบ้างไหม มันจะมีบางอารมณ์ บางอารมณ์เขาก็รู้สึกคิดถึงคุณ มีการเข้ามาสอดส่องดูคุณนะ แล้วก็บางครั้งก็คิดในเรื่องของการอยากจะติดต่อ แต่คนคนนี้เขามีความสับสนในตัวเองค่อนข้างสูง เหมือนอยากจะติดต่อ แต่ก็ยังไม่ติดต่อ แต่บอกได้เลยว่ามีไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่ Devil อ่ะ คุณกับเขาอ่ะมันยังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกัน นะคะ มันยังจะมีเรื่องที่จะทำให้โยงใยต้องกลับมา ขอดูต่อสิ ช่วงนี้เขาอยากเป็นอิสระ ปล่อยเขาไปก่อน รอเวลา เขามีการมาสอดส่อง เขาคิดในเรื่องของการติดต่อ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้ ถ้าคุณโฟกัสแค่ว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม กองที่หนึ่งมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาค่ะ แต่มันไม่ใช่เวลานี้ มันจะต้องใช้เวลาสักหน่อย เพราะตอนนี้เขาอยากอิสระ เขาอยากไปทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง ไม่ต้องโดนใครผูกมัดควบคุมนะคะ เวลาที่เขาจะติดต่อกลับมา สิ่งที่มองเห็นตรงนี้อย่างเร็วนะคะ ประมาณ เจ็ด สัปดาห์ แต่บางกรณีสูงได้ถึง เจ็ด เดือนเลยทีเดียว นะคะ ถ้าคุณเลือกจะรอก็รอได้ แต่ว่าเป็นการรอแบบ ไม่ต้องปิดโอกาสตัวเอง คุณก็ควรจะ ย้ายตัวเองไปโฟกัสหน้าที่ ไปโฟกัสชีวิต ไปโฟกัสในเรื่องการงาน การเงินครอบครัว นะคะ เพราะถ้าคุณเลือกที่จะรอเขาในตอนนี้ มัน ต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน กองที่หนึ่งยังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกันนะคะ มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมา แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในช่วงเวลาอันใกล้ ดังนั้นแนะนำว่าให้คุณนะ move on ไปก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะกลับมา ถึงเวลานั้นถ้าคุณยังรู้สึกรักเขา ยังรู้สึกต้องการเขา เดี๋ยวคุณก็ค่อยพิจารณาอีกทีว่าคุณจะเปิดรับหรือให้โอกาสเขาหรือไม่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันชาวกองสองนะคะ กองหนึ่งก็ไม่ได้แย่นะ เพราะเท่าที่ดูแล้วคุณก็ยังมีในเรื่องเวรกรรม หรือบางกรณีมันก็เป็นในเรื่องบุญกรรม มันยังตัดกันไม่ขาดหรอก มาดูชาวกองสองนะคะ เขาจะติดต่อกลับมาไหม ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ไพ่สี่ถ้วยค่ะ อัศวินถ้วย ลื่นไหลนิดนึงนะ Empress แล้วก็สี่เหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น หกถ้วย ใครเลือกกองสองคะเนี่ย คนเก่าจะติดต่อกลับมานะ หกถ้วย คนรักเก่าคิดถึง เป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ กำลังคิดอยู่ ไพ่ใบนี้ถึงหนึ่งถ้วยนะคะ มีการกลับมาเริ่มต้น มีการกลับมาง้อ เนี่ย เป็นไพ่ของการกลับมาง้อ เขาจะติดต่อกลับมาค่ะ เพราะว่าเขายังเสียดายคุณอยู่ นะคะ เขายังเสียดายคุณ ยังอยากที่จะเก็บคุณไว้ เขาจะมีการติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เขารอเวลาอยู่ สาเหตุที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะ คือเขายังเสียดายคุณ เขายังอยากเก็บคุณไว้ก่อน แต่คุณต้องยอมรับในเงื่อนไขของเขานะ อาจจะเก็บคุณไว้ในลักษณะที่ว่าเป็นคนคุย ติดต่อกลับมาจริง แต่ยังไม่ใช่ติดต่อกลับมาเพื่อคบกันแบบจริงจัง อาจจะเป็นลักษณะว่าเป็นคนคุย เป็นตัวเลือก เป็นทางเลือก เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะ perfect ที่น่าเสียดาย แล้วก็เขารู้สึกว่าเวลาเขาอยู่ใกล้คุณน่ะ คุณเหมือนเป็นที่ที่ปลอดภัย เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกว่าคุณจะไม่ไม่ทำร้ายเขาอะนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนจิตใจดี เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนอบอุ่น เป็นคนที่เขาอยู่ใกล้แล้วเหมือนได้รับพลังงานของคนที่ดูแลใส่ใจห่วงใยเขาจากใจจริง กองเนี้ยโอกาสกลับมาค่อนข้างที่จะแบบสูงมากนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่ากลับมาแล้วอ่ะก็กลับมาในลักษณะเป็นคนคุยใช่ไหมคะ หรือเป็นตัวเลือก อยากจะรู้ว่าแล้วเขาคิดจะสานสัมพันธ์กับเราแบบไปเป็นตัวจริงหรือไม่ เก้าเหรียญนะ สิบเหรียญค่ะ แฮงแมนค่ะ ขอดูไพ่ใบนี้ซิ แฮงแมนคืออะไร โอเค คือต้องบอกตามตรงนะคะ ว่าคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว เขาอาจจะมีแฟนตัวจริงอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะมีคนคุยอื่นด้วยนะตอนนี้นะ ไพ่บอกว่าเขามีพันธะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวเลือกทางเลือก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขามีการที่จะติดต่อกลับมานะ แต่ว่าการติดต่อกลับมาก็อาจจะเป็นคนคุยเป็นตัวเลือกยังไม่ได้ชัดเจน เพราะเขายังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ เขายังอยากที่จะเป็นคนโสดเจ้าเสน่ห์หนุ่มฮอตสาวฮอตไปก่อนอะนะคะอ่ะถามต่อให้เลยละกัน ในเมื่อเขามีใครของเขาอยู่แล้วอะและเขาคิดที่จะชัดเจนกับเราบ้างไหม นี่ณชาก็สู้มากเลยนะคะ ก็พยายามที่จะดูให้ว่าเอ่อมีโอกาสที่เขาจะชัดเจนกับเราบ้างไหม คือคนคนนี้เขายังชัดเจนไม่ได้จริงๆ เหมือนเขาก็ยังยังรู้สึกว่าตัวเขาอะยังไม่อยากรีบชัดเจนกับใคร ไม่ว่าจะเป็นเราหรือกับอีกคนนึงที่เขาคุยอยู่ เพราะเขาคิดว่าเดี๋ยวเขาอะอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเขาอีกนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่ในจุดที่เลือกได้อะเขามองว่าเขาเพอร์เฟกต์อะนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอะ ยังมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนรู้คนใหม่ๆ ถ้าความสัมพันธ์ไหนอะมันใช่ ก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เป็นตัวเลือก แต่ถ้าความสัมพันธ์ไหนที่มันไม่ใช่ เขาก็เดินออกไปเลย นะคะ มีแนว มีความรู้สึกว่าเหมือนคิดว่าตัวเองเป็นคนที่อยู่ในจุดที่ มีสิทธิ์เลือกอะนะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสันโดษด้วย โลกส่วนตัวสูง เขาจึงเป็นคนที่ ลงเอยกับใครช้าแต่งงานช้า เพราะเขาชอบอยู่กับตัวเอง และเขามีความระมัดระวังอย่างสูงในการที่จะเลือกใครเข้ามา ถ้าเขาไม่มั่นใจจริงๆว่าคนคนนี้จะอยู่กับเขาได้ เขาจะไม่เปิดโอกาสให้เข้ามาเด็ดขาด ประกอบกับคนคนนี้เขาก็มีปม ปมในอดีต ปมที่เคยอกหักผิดหวัง กับความรักครั้งเก่าๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราโฟกัสแค่ว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม ติดต่อกลับมาค่ะ แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังคาดหวังในความชัดเจนกับเขาไม่ได้ ก็คงเป็นได้แค่คนคุยหรือตัวเลือกทางเลือกไปก่อน นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สามสิ กองนี้ก็ตอนแรกก็คิดว่า คิดว่าจะดี ก็ดีแหละ ถ้าคุณแค่อยากให้เขาติดต่อกลับมานะ ไปเราโฟกัสตรงคำตอบคำถามนะชาก็จะพยายามขยายให้อะกองนี้เขาจะติดต่อกลับมาไหม เด็กถือเหรียญนะคะ สามดาบ เก้าถ้วย หนุ่มฮอตสาวฮอตนะคะเนี่ย คนคนนี้เจ้าเสน่ห์ เจ้าชู้ โรแมนติก ตัวเลือกเยอะนะ โอเค ถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม คือคนคนนี้เขาเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอต เจ้าเสน่ห์ ตัวเลือกเยอะ แล้วตอนนี้เขาก็น่าจะมีใครอยู่ ถ้าคุณโฟกัสแค่คำถามว่ามีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาไหม มีโอกาสค่ะ แต่เขาจะติดต่อกลับมาถ้าในกรณีที่คุณมีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับเขา แต่ถ้าคุณไม่ได้มีอะไรที่คิดว่ามันจะไปเป็นประโยชน์กับชีวิตเขาได้ หรือน่าสนใจอ่ะ หรือ หรือคุณไม่ได้มีอะไรที่ดึงดูดเขาเลยอ่ะ เขาก็คงไม่ติดต่อกลับมา เพราะณจุดเนี้ย จุดที่เขาอยู่ณตอนเนี้ย เขามีตัวเลือก แล้วเขาก็อาจจะมีคนที่เขาคบอยู่ อยู่ด้วย หรือบางคนอาจจะยัง คุยซ้อน นะคะ เพราะไพ่มันขึ้นมามีเก้าถ้วยเนี่ย เจ้าเสน่ห์ สามดาบเนี่ย เหมือนรักซ้อน นะ The Lover ทางเลือกพวกนี้นะ แล้วก็ Strength อาจจะมีคนที่เขาคบคบอยู่ ดังนั้นกองนี้ถ้าพูดตรงๆนะ คือคนคนนี้เขาเป็นคนอีโก้ แล้วเขาเป็นคนช่างเลือกมาตรฐานสูงไม่ใช่ใครก็ได้ มีความเย่อหยิ่ง การที่เขาจะเข้าหาใครเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เด็กถือเหรียญด้วย คนคนนั้นต้องมีอะไรดีหรือมีประโยชน์อะไรกับเขา ถ้าไม่ได้มีอะไรดีหรือไม่ได้มีประโยชน์อ่ะ มันก็ยากมากเลยที่เขาจะจะติดต่อกลับมา ดังนั้นกองนี้แนะนำว่ามันมีโอกาสติดต่อนะ แต่การติดต่อกลับมาของเขาอ่ะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณมีอะไรไปดึงดูดเขา ดูแล้วเขาไม่ได้เน้นในเรื่องความรัก เขาไม่ได้เน้นในเรื่องเรื่องความรู้สึกเลย อ่ะ ถามว่าเขาคิดถึงเราไหม คิดถึงแต่เรื่องความขัดแย้ง เรื่องการเอาชนะกัน คิดถึงแต่ความสัมพันธ์ที่พยายามกันแล้วมันก็ไปกันไม่รอดนะ แต่ลึกๆแล้วเขาก็ยังมีใจ อืม ใจเขาอยากกลับมาคบกับเราแบบแฟนไหม หนึ่งไม้ค่ะ แฮงแมนค่ะ แล้วก็อัศวินเหรียญ เอ่อ เขาช่วงที่ห่างกันไปเขาก็คงมีไปเริ่มต้นกับใครอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะยังรู้สึกดีกับคุณนะ แต่ว่าเขาอาจจะ อาจจะกลับมาคบกับคุณไม่ได้ในช่วงนี้ เพราะเขาไปคบกับใครอยู่นะคะ เขาไปคบกับใครอยู่ มีพันธะอยู่ ดังนั้นกองนี้ถ้าจะให้แนะนำ อ่ะ ขอดูซิควรรอต่อไปดีไหม เดวิล อัศวินดาบ โอเค ถ้าคุณเลือกที่จะรอสิ่งที่คุณต้องรับรู้ การติดต่อกลับมาของเขาจะเป็นในลักษณะแบบเป็นพวกแบบรักซ้อนอะ อืม เป็นพวกแบบ เขาก็มีของเขาอยู่อะ มีตัวจริงด้วยอะ เคสเนี้ย กองที่สามอะ แล้วเขาก็ติดต่อมาคุยกับคุณ แต่ว่ามันก็จะเป็นในเรื่องของเสน่หา passion แรงดึงดูด บางทีก็เป็นเรื่อง สิบแปด บวก ไม่ได้มาเพราะความรัก แล้วก็มามาหายหายด้วย มาปุ๊บปั๊บได้สิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาก็ไป ซึ่งโดยรวมนะชามองว่ากองที่สามเนี่ย ถ้าคุณตัดใจได้ก็ตัดใจดีกว่า แต่ถ้าคุณคิดว่าโอเค เป็นความสัมพันธ์แบบชั่วครั้งชั่วคราวก็ยินดี คุณก็รอเขาได้นะ แต่ถ้าจะพัฒนาไปถึงตัวจริงอ่ะ มันค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าณชาดูแล้วอ่ะ ตัวจริงของเขาอ่ะ ค่อนข้างที่จะ perfect มาก เรียกว่าเอาเขาอยู่คุมเขาอยู่เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นกองสามก็มีโอกาสจะติดต่อกลับมา แต่เป็นความสัมพันธ์แบบในเรื่อง passion ในเรื่อง benefit ที่เขาต้องการจากคุณเท่านั้น แต่ไม่ใช่กลับมาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็จะมามาไปไปด้วย มามาหายหาย ไม่จริงจังนะคะ โอเคค่ะ นี่คือคำทำนายโดยรวมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ